เจริญครับบนฐานครับ
ชัยเจริญ ยากชุ่มหน่อย
ชัยเจริญครับ ยางชมน้อย ครับผมทีมงานชัยเจริญครับ ไรตัวมันขึ้นเนาะมันขึ้นเนาะ
ครับเป็นระบองระบอนตัวเลขบอกขึ้นกันนะท่านเด้อ เรียบร้อยแล้วนะครับทางพ่อผู้ใหญ่มาแจ้งแล้วนะครับเที่ยงยี่สิบเชิญท่าน
เที่ยงยี่สิบครับผม
เที่ยงยี่สิบนะครับ
ประมาณ
กับทางทีมงานเครื่องเสียงเพราะว่า
น้องแวน น้องแวนผู้ซอยน้องแวน
พี่น้องมายืนตันสัญญาณนี่ทางพอหลอดอยากให้มายกสัญญาณขึ้นสูงๆให้ในเด้อ
เที่ยงยี่สิบ
สัญญาณไม่
นะครับเที่ยงยี่สิบนะครับตัวเลขกำกับ
มันเบาสะดุดนะครับบางที ครับพี่เลี้ยงสตตสายไฟขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับบนฐาน ฐานที่หนึ่งนะครับ ทีมงานพอผู้ใหญ่โมที่ห้า
ชัยเจริญ
พอผู้ใหญ่ฤทธิชัยส่งเข้าประกวด ใช้บริการทีมงานชัยเจริญ
หุ่นของเขาสามสามหกถอยเนาะพวก
เพียงยี่สิบนะครับ พี่เลี้ยงทะลุลงจากฐาน
น้อย
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐาน
น้อยหลายสำเลยติดโปรติดตามครับ
ทางทีมงาน ป่าชัย รอสัญญาณธงโบกสะบัดนะครับ ธงแดงลงธงเขียวโบกสะบัดขอทีมงานจงโชคดี
สาม
สามสองหนึ่งไป
สองหนึ่ง ไป โอ้ เอาลำดับลำดับรุนแรงตึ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 ง
โอ
ตึงตึงแล้ว
้ เห็นซ้ำกัน
เอาแล้วตึงตึงครับผม ไปแล้วครับลำยอดครับผม
ฟ้าเสียงอีหยังละพ่อผู้ใหญ่คือคำล่ามครับแต่ทางใน
โอ้ยลำยอดครับพี่น้องลำยอดครับผม เอาถึงหน่อยหน่อยไลฟ์โปรดติดตามครับวัดกันที่องศาครับ
อ่ะ
เบิ้งเอาพี่น้องเอาเบิ้งเอา
เบิ่ง เขาไปล้างเมฆน้ำดำนะครับ
เสมึงมึงมึงต้องส่ง
มันแลนไปทางขวาจักหน่อยได้ถัดเด้อ
นี่แหมมันจังเหียนฮาม
อ่ะ ใจเย็นๆนะครับ
ใจเย็นๆนะพี่น้องนะอดใจไว้อดใจรอ
อ่ะไต่ก้อนนะครับไต่ก้อนที่เขาได้ทันเด้อ
ให้ล่ะ
โอ้ย
นี่เนอาจารย์
เป็นบังไฟลำดาบนะครับ
ลำดาบนะพี่น้อง
อ่ะ นี่ตำแหน่งหางเบิงเบิงมือไอ้รอดเด้อนะครับนี่
ใช่ละ
ตีลังกาไวๆนะครับน้ำหนักทิมเลยท่าน
ใช่ละใช่ละ
เท่าๆไล่ๆนะครับด้านซ้าย
โอ้ยผ่านผ่าน
เบิงระดับมือสี่นะครับเดี๋ยวภาพภาพ
โอ้นี่ดิเหลี่ยมแพบเหลี่ยมแพบเหลี่ยมแพบอยู่นั่น เหลี่ยมแพบอยู่นั่นนะครับเห็นบ่ครับนี่
นี่นะครับ
โคโลเลย
จะมีก้อนแจ้งๆก้อนเดียวนะครับถลาล่อนแล้วได้นี่
ลงมาโหลดลงมาโหลด
นี่กลางก้อนขาวนะครับทางซ้ายนี่เบิ้งนะครับเบิ้งให้มันเห็น
นาที่บ่ผ่านพี่น้องนาที่แพ้ครับ
บอนิ่งนะครับ
เพียงยี่ครับเพียงยี่สิบครับผมบอนิ่งครับบอนิ่ง
นี่ลูก ใกล้ๆนี่จะแนมไก่นะครับ ขาวโค้งๆคือคิ้วเนี่ยอยู่ต่ำกูนั่นเขาคิ้วพอดีภาพนั่นเลยนะเออเห็นแล้วไป
คงเขาขี้อู้เดียวเลยครับกำลังต่ำลงมาเลยครับนี่ครับนี่ครับผมนี่
ละมันเป็นไฟลำดาบนะครับตามตามที่เห็นตอนมันเขาเมฆนะ
นี่ครับเหลี่ยมแพบเหลี่ยมแพบเลยครับ โอ้แต่ว่าเบาเลยเบาวะ
เวลาตอนนี้เพิ่งจะได้ร้อยหาคะแนนนะครับ
โอ้ยบ่ได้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 โฮโลเลย
บอกไก่พี่ไก่น้องนะครับนี่มัน ก้อนที่เขาเมฆมันม่วนสองสามม่วนนะครับ
เห็นมั้ง
ออกมาเร็วนะครับออกมาเร็ว
ออกมาเร็วมากครับผมนั่นพี่นั่งเย็นอยู่นั่นโคโลเลยครับผมนาทีแพ้ครับ
เมฆขาวใหญ่นะครับอีกประมาณว่าหนึ่งจะลงมาเมฆขาวๆยังไง บอกไกลนะครับบอกไก่พี่ไก่น้องด้วยท่านเด้อ
รุ่นกันไปครับรุ่นกันไปได้หน่อยได้ได้หลาย
พลาดทาเสียที่ละเด้อพอผู้ใหญ่โมหะ
เขาเมฆ
นี่เขาขาวๆนะครับในตีร่างกายไว้ๆพี่น้องเบิ่งเลยนะครับเห็นทุกคนนะครับ
ขาวขาวแล้วครับเนี่ยอ้าว สู่แล้วสู่ว่าไหวครับ
ช่องนำเงิน
อันเรียบร้อย
ร้อยห้าสิบคะแนนนะครับตอนนี้
อันนี้พี่น้องเห็นบอลพี่น้องเห็นบอล นี่ครับใกล้จะนั่นแล้ว นี่ครับนี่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 ที่ฮอดปลายไม้แล้วครับนี่ ที่ฮอดปลายไม้นี่
ทาง
หาแล้วครับที่ฮอดปลายไม้แล้วครับนี่
ทางขัวก็ไพ่พุ่นนะครับ
ครับผม
โล่งนักนะครับโล่งนัก
โอ้ยพระเจ้ายังอยู่นี่
เออ
ตึงต่ำลงมา
มีเบอร์มีเบอร์
ต่ำลงมาตึง
ตามลงมา
ตึง
ตึง
สองร้อย
หนึ่งร้อยแปดสิบ
โอ้ หนึ่งร้อยแปดสิบครับบ่ผ่านครับบ่ผ่าน
หนึ่งแปดศูนย์
ครับผมชัยเจริญครับไม่ผ่านสู่แล้วครับสู่บ่ไหวครับผม